นมึงก็ยังไม่มีกะโหลกกะลาแบบนี้ใคร
อุ้ยน่ารักจังขอบคุณครับน่ารักก็ต้องรัก นานๆนะ
จะมาชอ
รักไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรักมากก็ได้แต่อยากให้รักไปเรื่อยๆ
บมึงว่า ได้ยินแว่วๆมาว่ามีคนแอบชอบมึง ตั้งแต่ป
ร้องเพลง Happy Birthday ให้หน่อยครับได้เลยครับเดี๋ยวร้องให้ฟัง
หนึ่งแต่มึงแม่งไร้เดียงสา
งอนพี่อุ้ยมากง้อนะ
กูควรบอกมึงเพราะมันคงถึงเวลาก่อนกูจะเสียน้ำตาและต้องเสียมึงไป กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใครมึงต้องรักแต่กูนะมึงต้องมีแต่กูนะมึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รัก เดี๋ยวกูจะปล่อยให้มึงช้ำเลย มันยากที่กูจะเปิดเผยความจริงข้างใน กูเก็บมันไว้มานาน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 รู้ไหมจนวันนี้กูไม่ไหวไม่ทนแล้วไม่รักเดี๋ยวกูจะต่อยให้จนมึงรักเลย ดูสิว่ามึงจะเอ่ยรับกูเป็นแฟนไหมกูเบื่อกับการเป็นเพื่อนที่มันช่างแสนขัดใจ จะเอากับกูไหม ว่าไงล่ะมึง
สวัสดีครับน้องอุ้ยสวัสดีครับอยู่เป็นความน่ารักให้หนูตลอดนะ เช่นกันนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้พี่ไปเรื่อยๆนะ ทุกๆคนเลยนะคะ สักวันเราคงได้เจอกันนะคะทุกๆคน user ทุกคนแฟนคลับทุกๆคนทุกๆช่องทางเลย อยากเจอทุกๆคนมากๆอยากให้ทุกคนจำเสมอว่าไม่ว่านะโทข้างหน้าไปอะชีวิตก็อาจจะแบบ เปรี้ยงป้างขึ้นมาเป็นพี่อ้ำพัชราภาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้รู้ว่าอุ้ยก็เป็นแบบนี้ของอุ้ยแบบเดิมเลยค่ะไม่ไม่ไม่เปลี่ยนไปไหนแล้วค่ะก็คืออุ้ยเพราะตอนนี้มันก็คืออุ้ย มันเปลี่ยนไปมากกว่ากว่านี้มันไม่ได้แล้ว
ที่กูไม่บอก
อะไรนะเปิดเพลงนี้นึกถึงเพลงที่พี่อุ้ยลงคลิปเจอหมูพีพีอ๋อ
รักมึงตอน
จำได้จำได้ค่ะ
นี้ อีกไม่กี่นาทีก็คงต้องเสียมึงไปเขาคงมา
อยากเจอนะคะถ้าเจอหนูทำตัวไม่ถูกแน่เลยพี่อุ้ยคนธรรมดากินข้าวเหมือนกันข้าวหุงเหมือนกันนี่เลยอร่อยเช่นกันฮะ
บอกรักมึง
เจอกันทักทายกันได้ครับผม
ขอเป็นแฟนใช่ไหม
จะบอก เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆช่องทางเสมอว่าถ้าเจออุ้ยในเชียงใหม่เป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันเราเจอเข้ามาทักทายกันได้คนเหมือนกันนี่แหละทุกคนเอ้ยตัวเล็กๆเตี้ยๆตันๆเหมือนกันแหละ
คำว่าเพื่อนให้กูไว้แบบนี้ตลอดชีวิต
เพื่อนไม่รักก็ต่อยเออก็ไม่รักก็ไม่อยากทำร้ายหัวใจตัวเองกอดได้เปล่ากอดได้ถ้าพี่พาก้านะอยากเจอเหลือเกิน วันนี้แวะมาหาครับคุณอุ้ยน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณครับแวะเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะไม่มีถั่วเปไม่มีของขวัญพูดคุยกันได้เงาเงารอวีเจห้องห้องประจำขึ้นก็มาพักใจพักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้พี่อุ้ยว้าว พี่อุ้ยน่าจะจัดแฟนมิทติ้งรอแน่นอนต้องมีแน่แน่ โอ้ขอบคุณนะคะ อยากเจออยากคุยด้วยรู้สึกสบายใจ ดีใจนะน้องยาที่แบบได้คุยกับพี่ได้เจอหน้าพี่ได้เห็นแค่เนี้ยแค่เนี้ยยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยก็เวลาเจอกันทุกครั้งอยากให้ทุกคนเจออุ้ยแล้ว มีความรู้สึกมีความสบายใจได้คุยกันลืมเรื่องอะไรแย่ๆไปทั้งวันอะไรประมาณนี้เพราะสิ่งที่อุ้ยมาอยู่ตรงนี้อยากทุกคนได้รับความสุขและรอยยิ้มออกไปจากห้องนี้ค่ะสองชั่วโมงเต็มๆ อุ้ยเองก็เต็มที่กับมันเหมือนกันสองชั่วโมงเต็มๆ
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใครมึงต้องรักแต่กูนะมึงต้องมีแต่กูนะมึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะต่อยให้ใจมึงช้ำเลย มันยากที่กูจะเปิดเผยความจริงข้างใน กูเก็บมัน
ยินดีที่รู้จักครับยินดีเช่นกันค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆใส่เปจากห้องอื่นสวัสดีเอ่อ user ใหม่แล้วก็ทั้งเก่าแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆช่องทางสวัสดี